น้องขอนอนนิ่งๆนะ ก็คือตามคำขอของน้องคนนั้นเลย เขาบอกว่า เขาอ่ะจะมาขอตัวละครมาร์ทพี่นิดนึง เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านั้นมันพูดไม่ได้นะฮะ แล้วก็พี่จะมาสอนแต่งและสอนดูเลย อันนี้จะเป็นตัวละครพี่นะ นี่ประมาณนี้เลย ถ้าเห็นลิงแดงตรงนั้นก็คือเลือดกำเดานะ ตัวละครมาร์ทตัวนี้ชื่อว่านาซีเหมือนพี่นี่แหละ แต่จริงๆว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเจมส์แล้วนะ ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกหาตัวละครนี้มาก่อนเลยที่ อ่ะสำหรับใครยังไม่รู้นะว่าเก็บตัวละครยังไงทำไมพี่ถึงไม่ค่อยมีสร้างเลย นี่นะ ตรงนี้ กดมาที่ ตรงนี้เลย ตัวอันนี้ เพิ่มบวกตัวละคร นี่ นี่จะเป็นคลังเก็บตัวละคร โอ้ แป๊บหนึ่งนะ เกิดปัญหาบางอย่าง เออหลังจากตะกี้นี่นะฮะ ก็มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย อ่ะ มาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า อย่างแรกนะ ให้กดไปที่คำว่า head หรือหัว body ที่จะเป็นร่างกายนะฮะ ซึ่งตัว body จะเป็นการเลือกท่า และปรับลูกสม ลูกลูกสม ลูกสมฮะ โอ๊ย ลูกทรง ลูกสม ฮะ โอเคอะซึ่งพี่ก็จะปรับแค่สิบ หัว แค่ อาจจะไม่เหมือนตัวต้นแบบมากนะฮะ แล้วก็ นี่ ตรงนี้จะเป็นการปรับขนาดหนึ่ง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 เฮ้ยยังได้ไงนะตรงนี้ก็เป็นขนาดหัวเหมือนกันนะฮะ พี่ชอบใช้ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยฮะ ขนาดร่างกายความสูงสิบ ขนาดหัวที่ เอ่อ ความกว้างอันเนี้ย ก็แค่สิบสองนะฮะ ส่วนขนาดตัวแล้วแต่จะปรับนะฮะ ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ หรือจะหัวใหญ่ จะหัวเล็กนะฮะ เอาตามสบายใจเลย มาที่ผมฮะ พี่ใช้เป็นผมสีดำนะฮะ ดำหมดเลย ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ยกเว้นตรงขอบ เออ ยกเว้นตรงขอบนะ สีขอบผมใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตรงนี้เช่นกันนะ แล้วผมที่พี่ใช้ก็นั่นแหละผมผู้ชายเลย ใครจะเอาผู้หญิงก็ได้นะ ทักมาคลิปต่อไป ผมจะทำตัวละครหญิงให้ ถึงจะทำช้าก็เถอะ ไปเลือกผมเลย พี่ไม่ได้สุ่มนะ แต่พี่เลื่อนไปเรื่อยๆเลย อ่าจะจะอ่าไม่ใช่ อ่านี่แหละอันนี้ อ่า เดี๋ยวพี่ เอ้ย อ่ะ โอ้ย ส่วนผมหน้านะฮะ พี่ใช้เป็นผมแบบปิดตาข้างหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องสีตาเดี๋ยวพี่จะค่อยมาเอาผมอันนี้ใหม่ โอเคนะ ผม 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 ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแหละ พี่อาจจะมีฉากที่สลับไปดูตัวละครพี่แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะฮะ เพราะว่าพี่ โอ้ย เป็นไข้ครับ อ่ะ ได้พอดี โอเค หลังจากนั้นนะฮะ เรามาดูผมหลังเราเลย ขออนุญาตนะฮะ โอเคครับ บัตตะกี้นี่ก็แค่ไปดูผมนะ ผมหลังของผมก็จะเป็น อันนี้ก็เข้มกว่านี้ อันนี้สามารถปรับเข้มกว่านี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันไอ้นี่มากเลย ผมจะใช้เป็น ผมตรงไหนวะ ลืมแล้วเรา ขออนุญาตออกไปดูนะ เอ้ย อย่าแกล้งดิ โอเคนะ ผมประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ โอเคนะฮะ ผมเอาน้องผมมาด้วย ซึ่งมันจะน่ารำคาญมากเลยสำหรับอีนี่เนี่ย อ่ะ ทักทายหน่อย ทักทายพี่
สวัสดีครับทุกท่าน อยู่กับผมเองนะครับ นาซียูทูบเบอร์
เฮ้ย ผิดช่องเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
แน่ใจมึงรวมอยู่กับช่องกูไม่ได้นะ มึงมีช่องของตัวเองนะ
ไม่ไม่ไม่ลบไปแล้วลบไปแล้ว
มึงมีลูกเมียที่ต้องดูแล
ผมลบช่องไปแล้ว
ฮะ ตอนไหนวะ โอเค แต่ก็ช่างหัวมันนะ มาแต่งตัวต่อ โอเค ผมจะสลับดูไปอย่างนี้นะฮะ เรื่อยๆเลย อ่ะ เมื่อผมเลือกจนหมดแล้วนะคะ ผมก็จะมาเลือกตรงจะแง่งผมผมฮะ
สงเงียง
จะแง่ง จะแง่ง จะแง่งสีแรกของผมนะฮะ เอ้ย มันทำไมไม่มีสองสีอะ สองสีผมหายไปไหนอะ ผมเป็นสีฟ้ากับสีเหลือง เอ่อ สีฟ้า ยังไงวะ จะแง่งแมน ผมเป็น อ่า สีฟ้าแดงกับเหลือง อู้ ลืม ความลืม ทำไมเราลืมง่ายขนาดนี้ โอเคมันเราไปเราเอาจะแง่งลงมา อ่า นี่จะแง่งที่พี่ต้องการละ
อันนี้
อ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ เอ้ย ผมอย่างนี้เอายังไง ผมตรงนี้เอายังไง สำหรับคนที่รู้แล้วก็รู้ไปเลย ก็ ผมที่พี่ได้ก็คือตรงครอบหัว ก็คือตรง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ ส่วนผมด้านหน้า สองร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ ผมด้านหน้า
สองร้อยสามสิบเจ็ด
ผมด้านหลัง หนึ่งร้อยหกนะฮะ หนึ่งร้อยหกนะ จริงๆ ส่วนผมมัดหางม้านะฮะ หกสิบห้านะฮะ ส่วนผมจะแง่งนะฮะ สิบเก้า ประมาณนี้ตามที่พี่บอกไป ส่วนสีที่พี่ใช้ ก็จะมีตามดังนี้ฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ อีกช่องหนึ่งจะเป็น สีน้ำตาลอ่อน ตรงนี้เลย อีกช่องหนึ่งเป็นสีเข้มก็อยู่ที่เดียวกันเลย แถมอยู่ด้านล่างสุด นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ใช้เป็นแดงฟ้าเหลืองนะฮะ เป็นจะแง่งแบบนี้ มาปรับผมกันเลยทุกคน อันนี้ของผมอ่ะ ผม จะเอาผมยาวๆ ผมจะเอาผมรีบๆหน่อย สักยี่สิบเท่ากันอะ ถ้าลดมากกว่านี้ก็คือจบแล้วนะ ส่วนอันนี้จะเอาเป็นเจ็ดนะฮะ ความยาว แล้วก็ปรับหัวเลยฮะ ถึงมันจะแบบ โอ้โห ทุลักทุเลเหลือเกิน แล้วก็ ตามนี้เลย หลังจากปรับผมหน้าเสร็จ ผมหลังผมก็ปรับนะฮะ ปรับให้มันขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็ผมตรงนี้นะฮะ ให้ปรับให้มันเล็กแล้วก็สั้นนะฮะ แล้วก็เอาลงมาแบบนี้ แล้วก็จะแง่งจะแง่งขึ้นออกมา
เอ๊ะ
ปรับองศาไม่ต้องปรับอะฮะ โอเค หลังจากมาตรงจะแง่งตรงนี้เลยฮะ พี่สอนทำแบบละเอียดยิบนะฮะ เราปรับให้มันเล็กสัก
สอนแค่ขี้ตาแบบละเอียดยิบ
สิบแปด โอ้โห สัตว์ พี่ไปที่อื่นไป
โอ้ไหนบอก นี่แขกแขก
โอ้โห แขก แขกแม่งหน้าตาทุเรศมาก
ตอนแรกผมกะว่าจะอัดคลิป
โอเคนะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้จะแง่งผมอันนี้ขึ้นก่อนนะ
ชะแง้ผม
อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> ทุเรศหน่อยนะฮะ ผมจะเอาเป็นตาสีแดงเข้มๆ ขอบตาสีแดง สีแดงเข้มเลยแหละ ในตาก็กลางๆฮะ ตานี้ควรเอาเข้มกว่านี้นะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอีกลูกตาเนื้อ เอาเป็นแบบนี้ และใช้เป็นสีนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบแหลมๆนะฮะ เงี้ยมๆเงี้ยมๆ เปลี่ยนเลย ว่า โอเคนะ เนื่องจาก อ่าได้ละ ไอตัว
อ้าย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 
สำหรับตัวลูกตาใช่ไหมพี่ใช้เป็น เออ สีน้อยไปเจ้า ต้องเก็บเท่าไหร่วะ แม่ง โอเคนะฮะ ผมจะใช้เป็น เอ่อ มัน มันเริ่มออกทะเลแล้วนะเพื่อนเอ้ย นี่ผมจะใช้เป็นตานี้เลยนะ ผมชอบมากๆ ส่วนอีกข้างนึงของผมจะเป็นเหมือนแบบ เทาๆหน่อย มนๆ แล้วก็ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแบบนี่เลย อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี่เหมือนกัน ส่วนเรื่องตัวคิ้วใช่ไหมฮะ ตัวคิ้วผมเป็นสีน้ำตาล แล้วตรงนี้เป็นสีดำเข้ม มันไม่ใช่สีดำเข้มดิ สีน้ำตาลเข้มสุดๆเลย แต่จะทำให้มันมีสีหน่อยก็ได้ ส่วนคิ้วที่ผมใช้ก็คือคิ้วนี้นะฮะ อืม คิ้วที่สิบสาม ส่วนในตาใช่ไหมครับ ที่เป็นแบบ จะแงงจะแงงแหลมๆแบบเนี้ย ผมใช้เป็นที่ ห้าสิบสี่ ส่วนลูกตาที่ผมใช้อะ แล้วแต่จะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่ว่ากัน โอเคมาการปรับเลยนะฮะ
ไม่เปลี่ยน
เออ วันนี้ปรับยาวนะฮะ พี่จะปรับ ยาวสักหนึ่งนะฮะ ส่วนปรับเล็กใช่ไหม ผมปรับเล็กสัก สิบหกเลย ขยับตาลงมานิด ทำปากหน่อย ปากของผมจะเป็นสีเดิมนี่แหละ ก็ริมฝีปากก็ อ่ะ สีเนื้อนะฮะ แต่ผมจะหาปากที่ผมชอบอยู่ เออแบบจริงไม่เอาอย่างนี้ก็ได้นะ แบบจริงเอาอย่างอื่น อ่ะ สีนี้ก็ได้
อะ
สีนี้ ส่วนสีจมูกนะ เนื่องจากสีเราเป็นสีผิวเข้มนะ เราต้องแบบ ประมาณนี้ พี่ไม่ได้ใช้จมูกนี้นะ พี่ใช้จมูกอันนี้
ไม่ได้แต่ตรวจสอบเนื้อหาที่ออนไลน์
โอเคส่วนเรื่องตัว ผม
ได้นะ
รีบปรับด่วนเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าคุณใช้แอปไลน์ให้เปิดแอปขึ้นมาแล้วแตะล้างที่ด้านล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าจะดูวิธีการแบบ
เออ เมื่อกี้เกิดผิดพลาดนะ อีน้องแม่งไปใช้สิริเฉยเลยนะ
สิริมันโผล่ขึ้นมาเองทุกทุกคน
โอเคนะฮะ ถ้าเรารู้สึกว่าตามันดูแปลกๆ เราก็ ปรับขึ้นก็ได้นะฮะ ผมไม่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ยพี่ว่ามันแปลกๆนะ พี่จะขยับ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ได้นะ <laughs> ถ้าปรับเยอะกว่านี้ก็คือแปลกแล้วนะฮะ แม่ฉันแปลกเปลือก
อะไรวะ
โอเคนะ เราปรับตาแบบนี้ ส่วนตัวคิ้วนะฮะ ผมจะเอาลงมาเลย แล้วก็ปรับความยาว สุดนะฮะ ส่วนเรื่องไอ้ตัวนี้ก็ปรับแบบนี้ โอเค ได้ประมาณนี้เรื่องหน้าตานะ อ่ะ ต่อมาเป็น เอ่อ ปรับหมดทุกอย่างแล้ว พอได้หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะฮะ หน้าตาตัวละครผม
คิดสิ
อะไรฮะ แล้วผมก็จะมีตรงไอ้แก้มด้วยนะฮะ ตรงแก้มนี่เลย ขึ้นมาแบบนี้ อุ้ย ผมจะมองซ้ายมองขวาตรงนี้ อันนี้เป็นตัวค้างอะ ผมไม่เปลี่ยน เฮ้ย
อ้าว
อะไรวะ
เฮ้ย
ผมจะใช้เป็นแบบนี้
แม่
ผมใช้สองแบบนะฮะ สำหรับใครที่ ชอบนะ ผมใช้สองแบบ คือแบบ แบบนี้กับอันนี้นั่นเอง แต่ที่ผมใช้มากที่สุดก็
อืม
กุ้ย ไอ้กุ้ย อ่า เมื่อกี้ไปปรับผิดนะฮะ ต่อมาเรื่องตรงนี้นะฮะ เรื่องหมวกไม่มี แต่มีนะฮะ ผมต้องกลับไปดูอะ นั่นไงของแต่งตัวกูมีแน่นอน โอเคฮะ อาจไม่เหมือนตัวจริงมากนะฮะ แต่ก็ได้อยู่แหละ โอเคมาของแต่งตัวนะ ของแต่งตัวของผมอันแรกก็จะเป็นอาวุธลับนะฮะ ก็คือโอ้ อันนี้จะมีชื่อเรียกนะ แต่ผมคิดว่าชื่อมันเออ มันไอ้นี่เกินไปอ่ะ
ชื่อมันยังไง ชื่อมันอะไรฮะ
คือโอเค หลังจากผมได้ไอ้จะแง่งอันนี้ของผมมาแล้วนะ ผมก็จะปรับมันเหมือนเดิม โอเคครับ เมื่อปรับมันแบบนี้เสร็จ ผมก็จะไม่มีอะไรบนหัวละ ต้องย้อนกลับไปดูอีก โอ้ นี่ผมไม่มีอะไรบนหัวแล้ว นอกจากหน้าตาที่มัน เอ่อ เดี๋ยวเราเอากัน <laughs> เราเล่นเราเล่น โอเคหลังจากผมปรับอันนี้ผมเอาอันนี้ออกด้วย อืม อย่างแรกอันแรกที่ผมเป็นเลยนะ คือบาดแผลในใบหน้า
บาดแผลในลาย บาดแผลในใจที่ยังมีอยู่กับเธอ
ไม่ใช่ บ้าเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็จะเป็นเอา อืม อืม ผมวางผิดครับ ขอโทษ
เอ้ย
โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวสร้อยคอใช่ไหมครับ ซึ่งผมจำได้ฮะ สร้อยคอผมเป็นอันนี้ แล้วก็ ไอ้เฮ้ย
ฮะ
ฮัลโหล มึงจะเคาะทำแสงอะไรวะ
เต้น
ไม่ได้เตะแล้วมึงอะ เคาะ ไอ้สัตว์ อย่า ส่วนตัวสีนี้นะฮะ
มูนไลท์สวยมาก
จะเป็นสีอย่างนี้เลย เพื่อให้เข้ากับอันนี้นะคะ
คอสมาเล่นอะไรนะ
อ๋อฉันเล่น อ๋อฉันใช้แชมพู ฉันใช้แชมพูนี้นะ
ผมใช้ยาสีฟันตาเลยครับ
อ๋อไม่ใช่คอสเกตครับ
ไม่ใช่ ผมใช้ยาสีฟันตาลีน่าจังครับ
อุ้ยเหี้ย ถ้าขนาดนั้นกูไม่เล่นด้วยนะฮะ
เอาหอมเลยไงหอมเลย
ผมต้องปรับขึ้นอีกแล้วนะ ไม่งั้นตัวละครผมอยากร้องไห้จริงๆนะเนี่ย ก็จะมาปรับจมูกแล้วเพราะผม
แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าอยากร้องไห้ What the
เฮ้ย บอกให้เศร้า
เศร้าเศร้าลูกเจ้า อะไรเราไม่ได้เศร้า คนละเศร้าแล้วมั้ง เอ้าลืม
เอาออกผิดสีอีกแล้ว โอเคนะที่เสียงอะ
ไป
ถ้าเสียงผมดังขอโทษครับ
หมุนสามร้อยหกสิบองศา ทุกคนรู้จักคำนี้ไหมหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศา อยู่นี่เลยไอ้เหี้ย ขอยืนดูมันแป๊บหนึ่งนะเพื่อน อืมอืมอืม
ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมไม่ค่อยอยากจะปรับมันเท่าไหร่นะฮะ
ทำไมอ่ะ
มันยาก
ยากตรงไหนมันเยอะบ้า
โอเคครับ มาส่วนของชุดนะฮะ
วันนั้นทอกเกิ
อ่า มาส่วนของชุดไม่ใช่กางเกงบรโอเคนะ ชุดผมใช้เป็นชุดนี้กับเป็นสีขาว
อืม
แบบนี้เลย ส่วนแขนเสื้อนะฮะ ไม่ต้องสืบ ก็เป็นแขนเสื้อสีดำนะฮะ ทุกคนอาจจะถามว่า เอ้ย ทำไมพี่มันเป็นสีดำอ่ะ เออ ไม่ต้องสืบครับ เพราะผมจะใช้แขนเสื้อนี้ไง แล้วผมก็จะเป็นแจ็คเก็ตด้วย ผมต้องไปดูตัวจริงก่อนมาทำจริงด้วยนะฮะ นี่นะ แขนเสื้อแป๊บ เดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ผมเป็นแขนเสื้อสองอันนะฮะ เสื้อข้างในเป็นสีดำ อ้าว เฮ้ย <laughs> งอยแล้วผม เคลียร์ช่างมัน เรามาเริ่มแต่งกันดีกว่านะคะ อุ้ย ใครเกลียดผมบ้างเนี่ย โอเคนะ แขนเสื้อผมมีประมาณนี้ แจ็คเก็ต ไม่มีนะฮะ มี มี อย่าบอกว่าไม่มี ฮัลโหล มันมี อ่าไม่หาไม่เจอว่ะ เอ้ย ไม่เล่นสองเครื่องติดมันเป็นไปได้ อ่ะนี่เจอแล้ว
เครื่องหนึ่งปล่อย เอ เอฟ เค เครื่องหนึ่งเล่นไง
ปล่อยโอเคไปถึงเดือนทีเดียวก็ตายหาเอาอะ โอเค กลับมาเรื่องของเรา ก็ตันประมาณนี้ป่ะ โอเคครับ ผมลองทำมานะ โอเคใช่
เหยิง No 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 no
โอเคครับ แต่งชุดผมเสร็จละ โอเค อาจจะไม่เหมือนเท่าตัวจริงนะฮะ
อืม อืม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 
ส่วนเรื่องกางเกงอะ หน้าตัวละครผม
อืม
ไปละ กางเกงเป็นสองแบบนะฮะ
เอ เอส เค โอ้ shit.
อ่ะ ส่วนถุงเท้าเหรอ ถุงเท้าไม่มีนะฮะ ส่วนรองเท้า ก็ เดี๋ยวผมไปสรุปอีกทีที่หลังนะคะ ว่าผมมีอะไรบ้าง รองเท้าผมใส่เป็นสีดำนะฮะ ถ้าผมเงียบไปหรือยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ผมชอบทำงานแล้วแบบผมชอบเงียบ เออ เป็นหวัดนี่คือแย่มากไหมทุกคน
แย่
โอ้โห พี่เป็นหวัดแค่นี้พี่ยังจามแบบไม่หยุดเลยนะ ขนาดพี่กั้นไว้แล้วคอพี่บวมไปเลย มันยังไม่ไหวอ่ะ
วมครับไม่ได้โม้เพราะผมพูด
ไม่ได้บวมแบบนั้นเลย เอ้ย อ๋อลืมไป นี่ผมใช้เป็นอันนี้ แล้วก็ตรงปอกแขน ตรงแขนเสื้อ ส่วนแขนผมเหรอฮะ ผมลืมถุงมือตัวเองด้วย อืม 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 โอเคครับ
อืม เต็ม
To with Bob โอเคครับ ผมลืมเสื้อตัวเอง ผมเป็นคนที่ความจำสั้นนะฮะ ไม่ใช่ผมมีโรคหนึ่งนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมแค่แบบจำได้นิดหน่อยแล้วก็ลืมเท่านั้นแหละ โอ้ย เป็นหวัด
อืม
จำได้ว่ามีตรงนี้ด้วยนี่เป็นแบบภาพเป็นแผล เป็นแผลในบาด เป็นแผลในร่างกายผมนะฮะ
เป็นแผลในหัวใจ
ไม่ใช่
อืม
โอเคครับ
อืม
อืม พิกอย่าเปิดเพลงได้ไหม คือปิดไปได้เลยอย่าอย่าเปิดอะ
No.
คือจะบอกว่าไอ้หมอนี่อยู่แล้วแม่งกวนตีนนะฮะ คือมันน่ารำคาญก็ตรงนี้แหละ ไม่อยากมันมา พอบอก ให้มาอยู่
Hello, it's guy is my song to my Kimurish.
แม่งก็น่ารำคาญมากเลย เหี้ย ก็คืออยากบ่นสภาพน้องชายตัวเองเหมือนคนบ้าแถวไหนไม่รู้มากวนผมนะ
Hello, guy is my tum tum um Kimurish Tien.
ผมอยากร้องไห้ ใครมีน้องสภาพแบบนี้อะคอมเมนต์ด่วนเลยฮะ
ว้าว ต้องมีสักคนแหละ
เอาชิบหายละ
โอ้พ่อมาแล้ว
โอเคแล้วสำหรับตัวละครผมก็เสร็จหมดแล้วนะฮะ ก็ตามที่ผมมีเลยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ผมจะไม่อธิบายนะ เราจะให้ดูเป็นแบบนี้แทน สำหรับอันไหนไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู เป็นอันนี้ ก็คือจะแง่งผม แค่ตัวตัวผม ตั้งลูกตานะ อ่ะ จมูกปากแก้ม อันนี้ไม่เกี่ยว เรื่องการปรับประมาณนี้ ผมจะเอาให้หมดเลย ประมาณนี้อีก โอเคครับ แล้วหลังจากตอนนี้ โอเค ผมไปเออกี่ส่วนแล้วนะ จะแง่งผม ก็ตามนี้ แล้วก็อ้าวโอ้กดผิดนะฮะ แล้วก็เป็นส่วนดวงตานะ ดวงตานี้จะเรื่องปรับก็คือศูนย์นะฮะ ส่วนก็ตามนี้เลยการปรับยาวปรับสั้นแล้วแต่เลยนะฮะ ตรงผมด้านหลัง ตรงนี้เป็นแบบนี้เลยฮะ ไม่ได้ปรับอะไรมากนอกจากปรับขึ้นตัว Y สองที ตัวนี้ปรับเยอะหน่อยนะฮะ นี่ ตามที่เห็นเลยนะฮะ ดวงตาตรงนี้ปรับแค่ไม่เยอะนะฮะ แค่นิดเดียว ปาก ลืมปรับ พี่จะไม่ใส่มีมลงไปทั้งนั้นเพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีมันไปบังก็ปัญหาเกิดอีกก็คือทุกคนไม่รู้อะไรเลย อ่า ส่วนเรื่องจมูกนะฮะ ก็ตามนี้เลย แล้วก็มาคิ้วนะฮะ คิ้วก็ปรับแค่นี้นะฮะ ไม่ได้ปรับเยอะ เรื่องเสื้อผ้านะฮะ อันแรกเลยเป็นหมวก นี่นะ ผมไม่มีหมวก ผมมีแค่เอออาวุธลับของผมนะฮะ ส่วนในเรื่องโอ้โห <laughs> เกือบเต็มนะฮะ อ่ะ จะมีเป็นดาวบาดแผลแล้วก็เลือดกำเดาพร้อม เอ่อ ริบบิ้นกับสร้อยคอรูปไม้กางเขนนะฮะ ไม่ร้อนอก แล้วก็เสื้อผ้าอยู่ที่เลขเจ็ดสิบแปด แขนเสื้อสองอันนี้ เก้าแปดกับเก้าสี่นะฮะ สองอันนี้สีดำทั้งคู่ ส่วนเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่ก็อยู่ที่ เอ่อ แปดสี่นะ เข็มขัดอันแรกก็จะเป็น ห้าเก้า เข็มขัดอันที่สองก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะ ที่ผมเอามาในวันนี้ก็คือเป็นตัวของผมเองเลย แล้วก็กางเกงนะฮะ อาจไม่เหมือนสักอย่างนะฮะ ตัวกางเกงก็จะเป็นสามสองนะฮะ กางเกงนี้ เกงที่สองก็เป็นสามสอง อันนี้มันแล้วแต่สำหรับนะฮะ ก็คืออันเนี้ย นี่ มันอยู่ช่องสอง ช่องที่สามสองนะฮะ ส่วนอันนี้อ่ะ ก็อยู่ช่องสอง อยู่ที่อันนี้นะฮะ ก็ใกล้เคียงกันเลยนั่นแหละ ส่วนเรื่องถุงเท้าผมมีแค่ข้างเดียวคืออันนี้ อันนี้เอาออกไปได้เลย ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนสองข้างนี้จะสลับกันนะ อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบสองนะ ผมขอให้ข้อเตือนกับอันนี้คือช่องนี้ ช่องที่เป็นสีขาวตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่สีอะไรนะ มันจะแปลก แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดก็คือ ช่องยี่สิบสองฮะ
โอเค
ส่วนอีกอันนี้มีแค่อันเดียวก็คือถุงมือนะ ช่องหก อันนี้จะมีเป็นปลอกแขนเสื้อเหมือนกันนะฮะ ช่องหกเท่ากันเลย และอีกข้างนี้ก็จะมีเป็นที่ผ้าพันแผลเหมือนกันนะ ช่องสิบเอ็ด ใช้สีขาวหมดเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็จะอยู่ช่องสี่เป็นตัวผ้าพันแผล โอเค สำหรับตรงนี้นะฮะ ก็หมดไปแล้วไม่มีแล้วนะฮะ สำหรับตัวละครผมก็แค่นี้นะฮะ
อันนี้ดู
โอเค บ๊ายบาย